ສະບາຍດີຄຸນລູກຄ້າທຸกท่าน มื้อนี้ทางศูนย์เราเองจะมารีวิวเนาะ เป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบสี่เด้อทุกท่านเด้อ เป็นสี่ประตูเนาะ สี่ประตูสายเดิม เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์วิลเด้อ เป็นตัวท็อปเนาะ เกียร์ออโต้ โฟร์วิล ราคาถูกอยู่ ยี่สิบสี่พันโดลาเนาะ ราคาถูกอยู่ ยี่สิบสี่พันโดลา ราคานี้สามารถต่อรองกันได้ รถใหม่ๆงามๆเดิมๆเนาะ เป็นสีขาว เป็นป้ายจำปาสักเด้อ หนึ่งสองเก้าสามเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งรถอ้อมคัน อ่า จักร สามจุดสอง เนาะ หกสปีด เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์วิล จักรเริ่มสีเริ่มแม็กเริ่มเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษเด้อทุกท่านเด้อ ดอกเบี้ยต่ำสุดเนาะในห้างเรา ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถมือสอง ซื้ออยู่ไสบ่ได้อีกแล้วเนาะ สำหรับดอกเบี้ยต่ำๆแบบนี้ ท่านใดที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม การจ่ายสดจ่ายผ่อนก็สามารถติดต่อมาได้ทางเบอร์เนาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม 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 หก เจ็ด เก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเด้อทุกท่านเด้อ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งรถเด้อ Ford Ranger ปี สองพันสิบสี่ เนาะ นำใช้ สองพันสิบห้า ผลิต สองพันสิบสี่ เอกสารครบพร้อมโอนชื่อทุกแขวงเลย สามารถเข้ามาเบิ่งได้เนาะ มาลองขับรถตัวจริงได้ รถในห้างเรามีหลายรุ่นหลายราคาหลายยี่ห้อเด้อทุกท่านเด้อ มักคันใดสนใจคันใดก็อินบ็อกซ์ส่วนตัวมาได้ ร้านเราอยู่ปากเซเด้อทุกท่าน ไปเบิ่งภายในเนาะ แสนปลายเนาะ เป็นเกียร์ออโต้โฟร์วิล สายเดิม เดี๋ยวมาเบิ่งปีเนาะ ປີ ສອງພັນສິບສີ່ ເນາະ ຜະລິດ ປີຜະລິດ. ທ່ານໃດທີ່ສົນໃຈກໍສາມາດຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເດີ້ ສອບຖາມລາຍລະອຽດເພີ່ມເຕີມໄດ້ ຈ່າຍສົດຈ່າຍຜ່ອນເນາະ ມີແຕ່ຖືສຳມະໂນຄົວມາເລີຍ ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ຈ່າຍສົດເນາະ ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ຈ່າຍຜ່ອນ ເປັນລຸ້ນທີ່ ເອັກ ແອລ ທີ ເນາະ. ປົກກະຕິເນາະ ໃຊ້ງານໄດ້ປົກກະຕິ ແອເຢັນ ເຄື່ອງສຽງຟັງຊັດສຳບາຍເນາະ ດັງທຸ້ມ ລະບົບຟືນລະບົບໄຟຄົບທຸກຢ່າງ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ສົນໃຈກໍສາມາດຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເດີ້ ຕາມເບີເນາະ ສູນສອງສູນເກົ້າເຈັດສາມສາມສາມຫົກເຈັດເກົ້າ ເນາະ ຕະຫຼອດ ຊາວສີ່ ຊົ່ວໂມງເດີ້ ຍິນດີໃຫ້ຄຳແນະນຳ ຍິນດີໃຫ້ຄຳປຶກສາທຸກທ່ານເລີຍ. ສຳລັບລູກຄ້າທ່ານໃດທີ່ຢາກໄດ້ລົດເນາະ ມີຫຼາຍລຸ້ນຫຼາຍລາຄາຫຼາຍຍີ່ຫໍ້ ໃຫ້ທ່ານເລືອກໃຊ້ເດີທຸກທ່ານເດີ ຂໍຂອບໃຈເນາະ.